หน่วยแดกมันไม่พร้อมทำงานนะครับต้องอย่างผมเนี่ย
เราก็รอไปใช้พลังในการถ่ายทำดีกว่าหรือเปล่าว่าเราเก็บพลังไว้การทำงานของเราจะได้มีประสิทธิภาพไม่ใช่ไปเต้นเต้นเต้นพอเอาจริงปุ๊บง่วงนอนอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ได้จะอยู่ฝั่งไหนครับผม
ขวาหน่อยเพื่อนขวาหน่อยเขาหน่อยที่เป็นดาราบ้างครับ
โอ้ไมเคิลแจ็คสันปะเนี่ย
ยังรอเลยอ่ะดูดิ
โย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 
โอเคนะครับ
อยู่บ้านดีกว่า
<laughs>
มึงมาอยู่บ้านดีกว่าอย่าถ่าย
รายการเฮ้ยได้ว่ะเพื่อนเฮ้ยดีอ่ะยูโรถ่ายดีแหละ
ถ่ายดีดิโอ้โหเมื่อวานกินส้มตำกินยำอะ
คนละถ่ายกันมันน่าจะให้เกินไปอีกสักนิดนึงนะ
อะไรมึงตบเร็วไปหน่อยไม่เป็นไร
เออตบเลย
ไป let's go เชิญครับ
อ่ะไปไปไป
ไป อ่ะแต่แค่ขึ้นเรือก็ยังผิดแล้วจัดฮาไปหนึ่งดอก
อ่ะเปาเปิดรายการ
สวัสดีครับพบกันกับเข้ม ยูโร GO(AL) FIT วันนี้ข้าพเจ้าอย่างเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยอย่างที่ข้าพเจ้าเคยบอกไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับว่าความสนุกอยู่ที่อยุธยายังไม่จบเพียงเท่านี้เราจะมาต่อกันนะครับในแบบพีเรียดพีเรียดขุนเข้มบ่าวยูโร
ถูกต้องโอเคตอนนี้เราก็จะล่องเรือนะครับผมไปในอันนี้น้ำอะไร
แม่น้ำน้อย
นี่เราอยู่ที่นี่เลยรู้จักไหม
สุริยันจันทรา
ใครที่อยากจะร่องเรือหรือว่าอยากหาแบบร้านอาหารอร่อยอร่อยเผ็ดหน่อย
ครับ ฮะถือเป็นแลนด์มาร์คของพระนครศรีอยุธยาด้วย
อ่ะ ถูกต้อง
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย ไม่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 ม่าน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 เออเอาเอาอย่างนี้เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
ฮะ อาม่านเหรอ อ่ะ โอ้โหเล่นทุก อี พี เลยนะเนี่ย
เราร่องเรือไปแล้วก็พูดไปด้วยดีกว่ารู้ไหมว่าแม่น้ำน้อยของเราเนี่ยจะมีวัฒนธรรมที่น่ารักมากเป็นวิถีชาวบ้านแบบดั้งเดิม
วิถีชาวบ้าน ตอนนี้ลูกเรือพร้อมแล้วเจ้าค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
มันเห็นผู้หญิงไม่ได้พอเห็นผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะ
ขับเรือให้
เนี่ยก็จะไปแบบจอดแจ๊ะจอดแจ๊ะอย่างเงี้ย
คนขับเรือให้ ถ้าไม่มีคนขับเดี๋ยวผมจบยัง
จบแล้ว
อ่ะจบแล้วครับผม
ไม่จริงๆมึงต้องห้ามกูมึงออกจากเรือนี้ไปเลยออกไป
อะไร โอ้ลูกน้อยอยากทราบว่าสองข้างทางเนี้ยเราจะพบเจออะไรบ้างเหรอครับ
ก็จะมีวัดค่ะ แล้วก็จะเป็น
อ๋อขอบคุณครับไอ้หยอกหยอกหยอก
ยัง
วิถีชาวบ้านค่ะ
วิถีชาวบ้าน
จะมีพวกกระชังปลาที่ชาวบ้าน เลี้ยง
อันนี้น้ำกระนะครับผม
น้ำกระเจี๊ยบไอ้บ้าอย่าให้กูด่านะ เขาบอกว่าน้ำทับทิม
ไอ้บ้ากูว่าจะไม่ด่าแล้วเนี่ย แถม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 
เป็นวัดศรีกุกค่ะ
วัด
อันนี้พม่าเคยมาตั้งกองทัพที่นี่
อ๋อวัดศรีกุ
จะมีเจดีย์เก่าอยู่
แล้วมีดีเจไหมครับ
ไอ้
ดีเจต้องไปผับค่ะ
เย้ ความรักนี่ไม่ใช่หัวนม
ไอ้
ที่จะมาบี้ให้ระบมแล้วก็เดินจากไป
โอ้โห
เปล่าเปล่าเปล่า
ไอ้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 
เออ
แสนดีไปทำไมในเมื่อเธอเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนแสนดี
เปล่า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 
ไอ้
เดี๋ยวเราทำเมี่ยงคำให้ใบชะพูเนี่ยมีประโยชน์เพื่อนรู้ไหม
ไม่รู้
ดีแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวผม search ดีเน็ตแป๊บนึง
ว่า
ช่วยช่วยขับเสมหะแล้วก็ช่วยย่อยอาหาร
อ๋อช่วยย่อยอาหารแล้วก็ขับเสมหะด้วย
ไม่มึงคุยแขก
ฮะ นั่นมันจมูก
เอาเอาเอาเป็นไงอร่อยไหมอ๋อมีกุ้งมีกุ้งยูโรแพ้กุ้ง
เอาคลายๆก่อนขอโทษแต่อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยเดี๋ยวค่อยกินดีกินแกกินก่อนดี
เอา เอามึงไม่เหมือนเดิมแล้วยูโร อ่า เรียบร้อย ยาวคืนนี้ยาว อร่อย
เฮ้
กูรู้อยู่แล้ว
เตรียมมานานแล้ว
กูรู้ตั้งแต่มึงปึ๊บปึ๊บอ๋อลงได้ลงได้
หาทางหาที่อยู่หาที่อยู่ โอ้โห
ว่าจะไม่ด่าแล้วนะเนี่ย อย่าเร่งเครื่องเลยอย่าเร่งเครื่องเลยเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ
ครับ เออไม่ได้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 เขาต้องเร่งเขาต้องเร่ง
ช่วงนี้น้ำก็จะขึ้นหน่อยเพราะว่าเป็นหน้าฝนอย่างบ้านผมเนี่ย
อ่าทำไมฮะ
หลังเนี่ยติดเขานะ
ด้านหน้า
ติดแม่น้ำ
ด้านขวา
ด้านขวาเนี่ยติดทะเลทรายด้านซ้ายเนี่ยติดน้ำตก
แล้วทั้งหมดติดเฮ้ยเออ
มึงตัวบ้านดิ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัวบ้านดิ หลังเนี่ยติดภูเขาหน้าเนี่ยติดแม่น้ำด้านซ้ายเนี่ยติดทะเลทราย
ด้านขวา
ด้านขวาเนี่ยติดน้ำตก
แล้วตัวบ้านอ่ะ
ติดธนาคาร
ถึงจะบอกแบบนั้น
มีโจทย์ให้ทำ
อ่ามีจอดให้ทำ
มีโจทย์ให้ทำ
ก่อนที่เราจะเลอะเทอะไปมากกว่านี้จอดให้ทำอะไรจ้าคนดี
ก็จะให้ถ่ายภาพแนวฮิปสเตอร์ลงโซเชียล
สวัสดีใครฮิปฮอป
ถ้าถ้าถ้า lobster
lobster นั่นมันคือกุ้ง
อ่า
นี่ไงกุ้งแม่น้ำน้อย
นี่
เจี๊ยบ
อย่างของผมเนี่ยก็จะคุมโทนหน่อย
ของเข้มคุมโทน
ของยูโรอ่ะ
คุมหลังคาครับผม
เฮ้ยใครมาบินแถวนี้วะ
ของผมก็จะเป็นแบบฟรีสไตล์ครับก็จะเป็นรูปที่ส่วนมากที่ลงนะก็จะเป็นแบบแฟนคลับถ่ายให้
อ่า อ่า
เร็วหน่อย
เออทำไมไอจีมีแต่แบบมุกดานรินทร์รัตน์นะไม่คือคือคือผมทำหน่อยเพราะว่าละครแกก็เล่นมาตั้งหลายเรื่องเล่นกับนางเอกมาตั้งหลายเรื่องก็ไม่เคยเห็นลงรูปอะไรขนาดเนี้ยมันมันคืออะไรฮะเจอนางเอกทุกคนแต่ไม่เห็นลงรูปบ่อยอะไรขนาดนี้เลย มันคืออะไรเอาแล้วมึงยิ้มอะไรอ่ะ
ก็
ก็
ก็ถ่ายรูปคู่กันก็มันก็ต้องลงไงเพื่อนเออแล้วเขาก็เขาเป็นผู้
อ่า อ่าต้องลงอ่า เขาเขาเขาอ่าอ่าพูดทำไมต้องพูดตะกุตะกีตะกักตะกักด้วยอ่ะ
เออ เออเปลี่ยนเรื่องเลยกูขอ
โอเคโอเค
เออนะ
อ่ะ
กูไม่เคยแพ้มึงเลยเนี่ย วิธีการถ่ายเนี่ยผมเคยถ่ายให้กับแม่ถ่ายให้กับพี่สาวอะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบอยากได้แบบตะเล็กตะเล็กน่ารักน่ารักไอ้เต้าอะไรเงี้ย
เออไม่ไม่ ตัวตัวเล็กไม่ว่ามึงถ่ายกูก่อนกูร้อนมึงดูแดดด้วย
โอเคโอเค
ลงเรือน้อยรอยวน
ลอยวนมองหน้าต่างข้างบ้านเงย
เออ
แทมแถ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 ม
เออ มโห รีมึงพากูเดินไปไหนเนี่ย
โทษนะ
ไม่เป็นไร
มันอาจจะเกิดซีนแบบซีนโรแมนติกหน่อยแต่ก็
โอ้ย
ทนเอาหน่อย
สรุปว่าสวยแหละ
โอ้สรุปว่าก็คือสวยมากทีมงานบอกให้พูดแบบนี้
ไม่ใช่ดิมึงต้องเลี้ยวๆดิ
อ่ะ อะไร
ถือว่าลมลื่นดีนะแล้วก็ล่องเรือลมมันก็ผ่านเรื่อยๆไปเรื่อย เอางี้หิวข้าวยัง
ยัง
เออถ้ายังก็นั่งก่อนเดี๋ยวคุยกันไปก่อนคือต้นมะขามเนี่ยรู้ไหมว่าอยู่มากี่ปีแล้วพอมึงพอมึงถามมึงก็ต้องไปต่อดิไม่ใช่ว่ามึงถามเสร็จแล้วมึงก็เงียบเลยไอ้ยูโรแล้ว
อยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวจะพาไปตลาดน้ำอ่ะเอางี้วิ่งข้ามเตียงปั๊บจะไปโผล่ในอดีตเลย
จริงไหมเนี่ย
จริงอยากลองไหมวึบไปเนี่ยไปทะลุนู่นเลยไป
อ่ะ เอาไปเลย
โอ้ยังกูกูไปครึ่งตัวแล้วเนี่ย
อ่ะมึงมึงไปก่อนละ
คือกูกูจมหัวกูไปสวัสดีแม่ค้าที่นู่นแล้วเนี่ยพร้อมไหม
มึงไปก่อนปุ๊บ ไปทีละคน อ่ะ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองไปแล้วนะคือคือถ้าลงไปปุ๊บเนี่ยจะไปเลยนะ
ไม่มึงจะไปให้ทีไหม
อ่ะไป
เฮ้ยไอ้เข้ม
โอ้โอ้เพื่อนมาลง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 มาเลยเพื่อนลงมาเลยลงมาเลย
เฮ้ย โอเค โอ้โอ้
เป็นไง
ทำไมไม่รับ
รับแล้วเพื่อนรับแล้วรับไม่อยู่รับไม่อยู่รับไม่อยู่เพื่อน
ตลกเจ็บตัว
เป็นไงรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตลกสายเจ็บตัว และนี่ก็คือตลาดน้ำอโยธยา
ที่นี่ก็จะยังคงในเรื่องของความดั้งเดิม ตอนนี้เราก็ได้ไข่ลวกมาแล้วนะครับบำลังกำลูฮู้บำลูกำลังเฮ้อบำลังกำลังเฮ้ยบำชูกำชูเฮ้ยชูกำลังเฮ้ยถูกแล้ว
อะไรของมัน
อืมอร่อย
ระหว่างนี้นะครับผมก็กำลังประกอบเฟสชิลเพื่อความปลอดภัย
อืม สนับสนุนโดยเมคาพารวย
ผู้กองเมคา
ทำมามีจำนวนจำกัดนะครับผมสามขวดอย่าไปหาซื้อเพราะไม่มีขายของคนอื่นเนี่ยจะแอลกอฮอล์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วของเมคาพารวยนะฮะ
สองเปอร์เซ็นต์
และที่เหลือ
น้ำล้วนๆวันนี้เราจะไปกินอะไรกันบ้าง
ให้แต่ละคนน่ะ เลือกร้านร้านหนึ่งทำไงก็ได้ให้แม่ค้าพูดคำว่าชิมได้เลยนะจ๊ะ โดยที่เราห้ามบอกก่อนว่าขอชิม ใครทำเวลาได้ดีกว่ากันทีมนั้นน่ะได้กินฟรี
อ่า
โอ้ยง่ายอันนี้ง่ายพี่มาละอย่างแบบเข้มยูโรมันจะเดินกินธรรมดาธรรมดามันไม่ได้นะเพื่อนนะ
อันนี้ นี่เป็นของฝากนะ
ไม่ของฝากนี่ไงขนมขนมยัดไส้ใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
ผมคิดว่าร้านนี้แหละแม่ค้าจะต้องเอ่ยปากว่างั้นลองชิม อันนี้ร้านคุณแม่เหรอครับ ถั่วนี่อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เฮ้ยผมไม่เชื่อหรอก
ลองชิมเลยค่ะ
อ้าวโอเคจริงไหมครับงั้นผมลองชิมนะครับ
<laughs>
โอ้โหไม่ถึงสามวิ
เฮ้ยยูโรเก่งว่ะ
ขอบคุณครับ
คือผมบอกเลยไม่เกินวิหนึ่งอะ <laughs> ฮะ
เอาดิเอาดิเอาไปดิ
แม่จ๋าอันนี้เราสามารถอันนี้ได้เลยไหม อ่า
อันนี้ได้เลยไหม
<laughs> เห็นไหมได้สองชิมแล้วเนี่ยถือว่าผมชนะเลยไหม
อ่าชิมได้ อืม ชนะไปเลยก็ได้แพ้แล้วไงต่อนะ
ถ้าเราอยากกินอะไรเพื่อนต้องจ่ายเราทุกบาทมีตังมาเท่าไหร่เราอะฮะดูดิไหนดูดิ
ไม่ใช่ตังค์แล้วนี่ตูด แต่ว่ายุคนี้มันก็ช่วยกันประหยัดนิดนึง
อืม เอาก็เราชนะแล้วเราจะทำอะไรก็ได้เพื่อนรักอยากกินลูกชิ้นปั๊บนายก็จะ
ฮะ อ้าว จ่ายครับ
เอาไม้หนึ่งครับพี่ครับโอ้ ถ้าตังยูโรหมดยูโรก็ไปหาตู้แล้วกดมาเพิ่มซะนะ
คือกินน่ะกินเพื่ออยู่เรากินแค่แบบพออิ่มก็พอแต่เองอยากกินละฮะ
ไม่ ข้าเป็นผู้ชนะข้าจะทำอะไรก็ได้
โอ้งี้ ไปแล้วคุณผมกินด้วยได้ไหมล่ะ
ก็ต้องอ้อนวอนดีๆสิ
กินด้วยนะครับนะ
โอ้ย
เนี่ยติดตามหนูอยู่เนี่ยหนังเนี่ย
เอาแม่ ขอบคุณนะครับเรื่องอะไรครับ
อะไรนะโซ่
โซเวเอ้ย
โอ้ ย
คนเหนือคนป้ากระดูก
ดังแล้วเว้ยดังแล้วเว้ยหลังจากที่เราถ่ายรายการเสร็จมาเหมาแม่กันสัญญาเป็นสัญญา
ครับขอบคุณครับ โอเค
มันมีทางออกไหมข้างหน้าไม่มี
<laughs> และแล้ว
เราก็เดินมาเจอ
ไอศกรีมได้ถ้วยนี้กลับไปด้วยเลยเหรอฮะให้กลับกรุงเทพไม่ได้ต้องไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ
เอาแล้วแต่โอเค
แล้วแต่แล้วแต่ จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไปไกล
<laughs>
คือที่นี่เนี่ยผมจะบอกว่าถ้ามาอยุธยาเนี่ยแล้วไม่ซื้อนี้กลับไปเนี่ยถือว่าพลาดมาก
ชื่ออะไรฮะ
สายใหม่ตรงแจ้งวัฒนะ
สายไหมสายไหม
เอานี้ได้ไหมเพื่อน
ห้าสิบบาทก็พอแล้วแล้วถ้าเอาชุดเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาชุดเดียวกินด้วยกันดีกว่า
ไม่เอาเอาสามชุดมึงเผื่อคนทีมพี่ๆบ้างสิ
ฮะ อ่ะอ่ะ
มึงใจแคบยูโร
ก็มึงไม่ได้จ่ายนี่
เอาก็มึงแพ้เกมเองนี่เพื่อน
เหลือหกเหลือหก
ไปไปกดตังมาเลย
ขอยืมตังค์ทีมงานหน่อยครับนี่ครับหนึ่งร้อยบาทถ้วนไม่ต้องทอน
ไข่อะไรเป็นดัมเมเยอร์โรงเรียน
ไข่เยี่ยวม้าไข่เข้ม
ผิด ผิด
ยอม
ไข่นกคาทา ทะแดมแถมแถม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 เป็นไง
สรุปอิ่มยัง
อิ่มแล้วเพื่อน
อิ่มแล้วนะเต็มไม้เต็มมือ
<laughs> ไม่ ถ้าไม่อิ่มแล้วจะซื้ออีกปะ
ไม่ควรอิ่มได้แล้วขนาดเอาไปเก็บบนรถแล้วนะยังจะแวะกินอีก
เนี่ยอยุธยาเรายังไปเที่ยวยังไม่หมดเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปแวะไหว้พงไหว้พระยังมีอีกสถานที่ที่น่าเที่ยวอีกเยอะมากพอเรามาเนี่ยทั้งสอง
ยังไม่หมดเลย
อี พี แล้วก็ได้เที่ยวคาเฟ่ได้เที่ยวอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เลยอยากขอเชิญชวนนะแล้วมารอลุ้นกันครับว่าหลังจากนี้เราจะไปฟิตกันที่ไหนนะครับผมแล้วเราจะไปที่ไหนกันก็ต้องมารอติดตามกันนะ
เพราะนี่คือรายการเข้มยูโรโกฟิต
เข้มยูโรโกฟิต
ใน FINFIN Channel ในแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV
บักกะบู .ที วี
สำหรับวันนี้
ต้องลาไปก่อน
สวัสดีครั
โอ้กูเหนื่อยจริงๆใช่ก็ไม่เลยไปเราไปกิน